รถสวยๆโครงสร้างดีๆโครงสร้างเดิมๆจัดเต็มมาให้กับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ dvd Navigator The Onyx พี่นะราคานี้เลย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ นะผ่อนหมื่นสามไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทพี่นะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดพร้อมกันว่า รถคันนี้นะมีจุดดีจุดเด่นอะไรบ้างนะแล้วบอกเลยว่าโครงสร้างโคตรเกรด A นะครับผมนะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับกลับพบกับเซลล์มินทอโต้อีกแล้วนะวันนี้ผมมากับรถ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ dvd Navigator และเป็นตัว The Onyx ด้วยสีบรอนซ์เงินเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโล นะผมให้ราคาไปก่อนเลยพี่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยพี่ นะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มที่รายละเอียดด้านหน้าเลยคันนี้นะ ISUZU MU-X นะสามจุดศูนย์พี่ดูไฟหน้านี่สายๆแบบนี้ไม่มีรอยหินกระเทาะรอยแตกร้าวเลยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะไฟ daytime มีให้แบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัว นะไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้นะแล้วดูกระจังหน้า เป็นแบบโครเมียมพี่ ตัดกับสีดำแบบ piano black นะดูโลโก้ ISUZU แบบนี้เลยอ่าป้ายทะเบียนนี้เลยพี่ด้านหน้ามีสเกิร์ตให้นะพี่ ด้านหน้ามีสเกิร์ตให้แบบนี้เลยนะแล้วดูตัวสีนะสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำแบบ piano black แบบนี้สวยๆเลย แล้วดูคิ้วซุ้มล้อนะเป็นสีดำแบบ piano black นะแบบว่า ตัดกับตัวสีนะตัดกับตัวล้อแม็กนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะแล้วได้เป็นล้อแม็กอลลอยสีดำปั่นหน้าเงาลายสวยแบบนี้ไปเลยพี่ นะแล้วดูซุ้มล้อไปไง โอ้ใสๆแบบนี้เลยนะไม่มียางมะตอยเกาะเลยนะครับไม่มียางมะตอยเกาะเลยคันนี้ นะก็ISUZU MU-X คันนี้นะได้เป็นล้อแม็กนะสีดำปั่นหน้าเงานะเป็นตัว Y ตัว V นะได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังเลยแล้วก็ยาง Bridgestone แบบนี้ไปเลยพี่ แล้วก็ยาง Bridgestone แบบนี้ไปเลยนะดอกยางหนาๆแน่นๆแบบนี้ใช้งานได้ยาวกันเลยพี่ นะมาต่อกันที่ กระจกมองข้างนะครับผมนะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ นะแล้วก็นี่ผ่านการตรวจรถจากกูสเปคชั่นให้เรียบร้อยนะ แล้วดูตัวจับ rack หลังคาเนี่ยนี่คันนี้ได้ห้าดาวนะดูตัวจับ rack หลังคามีให้แบบนี้เลยพี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ที่เปิดประตูนะเป็นแบบว่าโครเมียมนะแล้วได้กุญแจ smart keyless ด้วยนี่ ได้กุญแจ smart keyless ด้วยแล้วก็บันไดใช้ล่างเห็นไหมฝั่งซ้ายพี่ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะดำๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่นะมาต่อที่ด้านในกัน นี่เบาะหนังนะสามแถวเลยเบาะหนังสามแถวลายสวยแบบนี้ไปเลยพี่ นี่ลายสวยแบบนี้ไปเลยนะสวยงามมากนะต้องบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วพี่ดูตัวตั้งสู่ประตูตรงนี้นะตัวล็อกประตูตัวนี้ นี่ชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยพี่นี่ชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยพวกติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่เลยนะแล้วดูพี่ดูความเดิมรถคันนี้พี่ ดูนี่ เป็นไงครับน็อตไม่มีขยับเลยพี่น็อตประตูตรงนี้เห็นไหม น็อตไม่มีขยับน็อตเดิมๆโรงงานไปเลยพี่น็อตเดิมๆโรงงานไปเลยแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อ นี่พี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยพี่ นะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยนะครับ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างเลยพี่ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนี่คู่มือคู่มือมีมาให้ครบเลยนะพี่ นะคู่มือมีมาให้ครบเลยนี่โลโก้ มิวเอ็กซ์ แบบนี้เลย แล้วก็ที่วงกงวางแก้วนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็ นี่ดูตรงคอนโซลคอนโซลนะครับผมนะไม่มีพวกรอยชำรุดเลยนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ นะได้ฟิล์มลามิน่าด้วยแล้วก็ตรงประตูเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลย และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีดำนะตัดกับตัวลายสวยเลยเย็บได้สีขาว นะแล้วที่เปิดประตูตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น piano black สีดำเป็น piano black นะแล้วมาดูเม็ดองเม็ดอาร์คที่ประตูพี่ นี่พี่ผมไล่เรียงเม็ดอาร์คลงมาให้แบบนี้เลยนะ ผมไล่เรียงเม็ดอาร์คลงมาให้แบบนี้เลยนะ เป็นไงบ้างครับพี่สวยงามมากนะต้องบอกเลยว่าสวยงามมาก นะเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างครับเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้าง เป็นไงพี่นี่พับเบาะอย่างเงี้ยเวลาเราจะขึ้นแถวที่สามนะครับเบาะได้ง่ายๆสบายๆหรือว่าเอาขึ้นก็ แค่นี้ทำแค่นี้เองปึ๊บเห็นไหมผมทำมือเดียวเองนะ ผมทำมือเดียวเองนะดูเบาะหนังทรงสวยๆไปเลยพี่เห็นไหมไม่มีรอยแตกนะหรือรอยชำรุดของเบาะเลยนะตรงนี้ก็สามารถ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะนี่ นี่แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะตรงคอนโซลกลาง แล้วก็เบาะตรงกลางนะครับก็จะมีในส่วนของ นี่ที่พักแขนหรือวางแก้วน้ำนะที่พักแขนหรือวางแก้วน้ำให้แบบนี้เลย แล้วในส่วนแอร์ตรงกลางก็มีนี่ปรับได้นะด้านหลังนะแอร์เปิดได้จากด้านหลังเลย แล้วก็จอกลางตรงนี้นี่ จอกลางมีให้แบบนี้เลยนะครับผมนะสะดวกสบายต่อผู้โดยสารไปกับเราเลย นะและแอร์ก็มีให้ของทุกช่องของเบาะนะ แอร์นี่เท่ากับมี เนี่ยเห็นไหมตรงนี้สองนะตรงเบาะแถวที่สองนะแล้วเบาะแถวที่สามก็อีกสอง โอ้โหเชนทั่วห้องโดยสารแน่นอน นะพี่ดูความเดิมของรถคันนี้พี่ เห็นไหมดูพวกช็อคแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลย นะแล้วก็นี่เม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้เลยพี่เม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้เลย นะใครหารถสวยรถเดิมรถดีๆไปใช้นะมาเอารถคันนี้ไปใช้ นะแล้วดูเบาะนุ่งดูประตูประตูนี่เป็นไง โอ้โหไม่มีรอยซีดเดี๋ยวเราตัดรายงานแล้วตรงนี้โหตัดสีดำแบบ piano black สวยมากนะต้องบอกเลยว่าสวยมากนะแล้วล็อกตรงล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลยและยางตรงประตูด้านหลังตรงนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ นะตรงนี้เห็นไหมไม่เคยมีแกะเลยนะ ดูซุ้มลงซุ้มล้อนี่พี่ดำเมี่ยงเลยครับสองกระสี่ นะยางอะไหล่มีให้แบบนี้เลยพี่ กันโคลนนะครับผมนะล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยพี่ไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยใครอยากได้รถสวยรถเจ๋งไปใช้นี่มาเอาคันนี้ไปใช้นะได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งพี่ ได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ส่วนด้านหลังได้เป็นสปอยเลอร์นะครับผมนะพร้อมกับเสาอากาศแบบขี้ฉลาม คิ้วโครเมียมด้านหลังมีให้แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเปิดดูด้านในอ่ะ <coughs> นี่โช้คดีๆแบบนี้เลยพี่ แล้วก็ดูความเดิมนะของดูด้านหลังนี่น็อตฝาได้ฝาท้าย น็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่น็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะโช้คเชิร์กใช้งานได้ปกติเลยนะของประตูหลัง แล้วไม่มีร่องรอยของการแกะด้วยนะด้านหลังไม่มีร่องรอยของการแกะด้วยนะน็อตเดิมโรงงานหมดเลยพี่ นะน็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะแบบนี้เลยพี่ นะน็อตเนิร์ดนี่เฟียวฟ้ามากนะ นี่นะโช้คเดิมโรงงานหมดเลยนะใครหารถเดิมๆโครงสร้างเกรด เอ ไปใช้ผมแนะนำคันนี้นะพี่ ผมแนะนำคันนี้เลยนะ แล้วดูนี่ ห้องหลังคานี่แม่สีไม่มีร่อนเลยพี่สีไม่มีร่อนเลยนะแล้วผมมามาชมในส่วนของตัวช่วงล่างกันบ้าง นะครับนี่เนี่ยยางอะไหล่ปุ๊บนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูตัวเพลาขับนะพี่ เห็นไหมคันนี้เป็นโฟนลิงนะ นี่ครับสวยงามไหม นะครับผมนะใครหารถที่แบบว่าไม่ช้ำนะแล้วพี่เอาออกไปพี่ไม่ต้องเอาไปซ่อมพี่เอาออกไปพี่ใช้งานได้ยาวเลยแล้วเรามีการ รับประกันหลังการขายนะแล้วเรามีการรับประกันหลังการขายนะพี่ นี่ดูฝั่งขวา นะดูล้อมงล้อแม็กนี่นะสีดำผ่านหน้าเงาอย่างนี้แล้วดูซุ้มด้านใน เป็นไงครับพี่ ดำๆแบบนี้ไปเลยพี่ไม่มีสนิมเกาะกินเลยนะ ไม่มีรอยสนิมเกาะกินเลยนะครับพี่คันนี้ นะแล้วมาดูที่นั่งด้านหลังขวากันบ้าง นี่เป็นไงสีดำ โอ้โหมัน ใหม่มากนะต้องบอกแบบนี้ว่าใหม่มากนะแล้วทุกอย่างก็อยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานหมดเลยพี่ดู นะดูวงดูเบาะเนี่ยทรงไม่เสียไม่มีเสียทรงไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกร้าวเลยพี่ นะแล้วดูตรงนี้ นี่เป็นไงเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะพี่ นะหารถเดิมๆเจ๋งไม่ใช้มาเอาคันนี้ไปใช้พี่ มาเอาคันนี้ไปใช้เลยพี่ นะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างพี่นะมาดูในส่วนของฝั่ง นี่กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้เลย ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้เลยพี่นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู แล้วผมสตาร์ทเลยนะคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยพี่ นี่คันนี้จะได้เป็นในส่วนของพวงมาลัยแบบ multi นะซ้ายขวาเลย นะนี่ดูนะเลขไมล์ อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับพี่เดี๋ยวเราเรือนไมล์สวยมากๆนะเรือนไมล์สวยมากๆนะแล้วก็กระจก มองหลังนี่ตรงนี้จะมีกล้องข้างหน้านะกล้องบันทึกนะกล้องบันทึกด้านหน้านะพี่ แบบนี้เลยแล้วกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ด้วย แล้ววิทยุเป็นได้ส่วนของหน้าจอ touch screen นะมี navigator ให้พร้อมเลยพี่ นะแอร์ออโต้แบบนี้ต้นแอร์เย็นมากต้องบอกแบบนี้ว่าแอร์เย็นมาก เกียร์ออโต้นะพี่แบบนี้แล้วก็เบรกมงเบรกมือมีให้แบบนี้เลย ในส่วนนี้ก็ยังที่เก็บสัมภาระได้เล็กน้อยหรือว่า เวลาพักแขนแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมว่า มันนุ่มๆเลยนะ มันนุ่มๆเลยนะพี่นุ่มๆเลย นะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันดีกว่า นะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวให้ดูตรงโครงสร้างนี้ก่อน นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงมาให้แบบนี้เลยพี่ นะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูซุ้มหน้าขวากันพี่แวะมาดูซุ้มหน้าขวากันหน่อยว่าเป็นไง นะเห็นไหมว่าเห็นไหมซุ้มใสๆแบบนี้กันเลยนะ นี่ผมตาเครื่องอยู่นะเสียงเครื่องเดินเนียนกริบเลยเสียงเครื่องเดินเนียนกริบเลยพี่นะเสียงเครื่องเดินเนียนกริบเลยนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะพี่ห้องเครื่องว่าเป็นยังไงกันบ้างนะพี่นะ มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่านี่พี่ดูห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะไม่มีพวกรอยน้ำมันเยิ้มรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับผมนะแล้วตัวลูกรอกตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยผมก็เจอนะรถลูกรอกที่มีปัญหานะแบบดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะ แต่นี้ดูนะทั้งเดินเนียนๆนะแล้วดูห้องเครื่องนะแห้งๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเพจก็เพจไม่ยับด้วยนะคานหน้าไม่เคยแกะด้วยพี่ได้ดู คานหน้าไม่เคยแกะนะครับผมนะเห็นไหม นี่ยังเป็นน็อตเดิมโรงงานอยู่เลยนะแล้วดูกลับซ้ายกันต่อเห็นไหมดูความเดิมของรถคันนี้นะพี่นะใครหารถใช้งานโครงสร้างเกรดเอไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างแวะมาทางนี้เลยพี่นะดูน็อตฝาโปรงยังไม่เคยแกะเลยแผ่นกันความร้อนมีให้ แล้วตัวนี้ก็เป็นในพวกส่วนของคำเตือนนะติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่ใน อ่ายังเป็นของเดิมโรงงานอยู่เลยนะนี่ดูเม็ดอาร์ตรงนี้ นะเม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้เลยพี่แล้วดูที่ฝาโปรงเห็นไหม เดิมจริงๆนะครับผมนะรถไม่เคยแกะเลยรถเดิมๆแบบนี้กองอากงกองอากาศกองแอร์เดี๋ยวผมเช็คให้ใหม่นะก่อนส่งมอบนะพี่นะเดี๋ยวผม ปิดฝาโปรงแป๊บหนึ่งนะพี่ เป็นไงกันบ้างครับกับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ dvd Navigator เป็นตัว Dynamic คันนี้ ปี สองพันสิบเก้า พี่รถสวยๆนะจอกงจอกลางมีให้ครบๆเลยสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายๆรถเจ็ดที่นั่งใช้งานใช้สอยได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆพี่หากใครสนใจนะ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ dvd Navigator ตัว Dynamic คันนี้นะปี สองพันสิบเก้า ผมให้ราคานี้เลยพี่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่พี่ผ่อนเป็นแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทนะพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะหากสนใจโทรเบอร์ศูนย์แปดหก สามสี่เจ็ด ห้าสามสี่หนึ่งผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ